เที่ยวเชียงรายต้องมาที่นี่ ที่นี่เลยค่ะ กับ 3 วัดดังเชียงราย วัดล่องขุน วัดล่องเสือเต้น และวัดห้วยปลากั้งเริ่มต้นที่วัดล่องขุนก่อนเลย จุดแลนด์มาร์คที่ใครมาเที่ยวเชียงรายจะต้องแวะมาเที่ยวชม สถาปัตยกรรมที่สวยงามจนติดอันดับโลกแรงบันดาลใจในการสร้างวัดล่องขุนของอาจารย์เฉลิมชัยโพสิทธิพิพัฒน์วัดล่องขุนตั้งอยู่ตำบลป่าอ้อดอนชัยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ต่อด้วยวัดสีน้ำเงินวัดล่องเสือเต้น จุดเด่นของวัดคือวิหารวัดล่องเสือเต้น สร้างและออกแบบโดยศิลปินพื้นบ้านชาวเชียงราย นายพุทธากาบแก้วหรือคนที่รู้จักในนามสลานก ซึ่งเป็นศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัย วิหารเริ่มสร้างเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม พศ 2548 โดยมีขนาดกว้าง 18 เมตร ยาว 48 เมตร สร้างเสร็จเมื่อวันที่ 22 มกราคม พศ 2559 เป็นวัดที่อยู่ใกล้บ้านออนมาก จุดเด่นของทางวัดก็จะตกแต่งเป็นสีน้ำเงินทั้งวัด วัดล่องเสือเต้นตั้งอยู่ตำบลริมกกอำเภอเมืองเชียงราย เป็นจุดแลนด์มาร์คสวยๆอีกที่เลย ปิดท้ายด้วยวัดห้วยปลากั้ง จุดเด่นคือองค์เจ้าแม่กวนอิมปางประทานพรที่มีขนาดใหญ่ วัดห้วยปลากั้งก่อสร้างขึ้นโดยพระอาจารย์พบโชค เจ้าอาวาส พระอาจารย์พบโชค สร้างเจ้าแม่กวนอิมตามนิมิตที่มีขนาดความสูง 69 เมตร 23 ชั้น ขึ้นด้วยลิฟต์สภาพเดิมเป็นแค่เนินเขาที่มีเพียงซากของวัดร้าง ต่อมาพระอาจารย์พบโชค ซึ่งเป็นพระภิกษุประจำพรรษาที่อยู่วัดล่องทานเชียงราย จึงมีจิตศรัทธาต่อการบูรณะได้ย้ายพำนักอยู่ครั้งแรกเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2548 ใช้เวลาก่อสร้าง 999 วัน โดยมีชุมชนวัดห้วยปลากั้งช่วยบูรณะ เป็นจุดแลนด์มาร์คที่สวยเด่นสง่าอีกที่หนึ่งเลย และออนอยากจะบอกว่า